สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเรื่องวันลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นหนึ่งในเทศกาลที่งดงามและมีความหมายมากของประเทศไทย เป็นวันที่คนไทยแสดงความกตัญญูต่อพระแม่คงคา ผู้ให้สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต และเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจ กระทงที่ลอยอยู่บนน้ำภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง เป็นภาพที่สะท้อนถึงความกลมกลืนระหว่างคนกับธรรมชาติอย่างงดงาม เทศกาลลอยกระทงยังแสดงให้เห็นถึงความสร้างสรรค์ของคนไทย ผ่านการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุตามธรรมชาติ เช่น ใบตอง ดอกไม้ และต้นกล้วย นอกจากนี้ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทย เพราะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาสัมผัสเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมไทย วันลอยกระทงจึงไม่เพียงเป็นประเพณีเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังทางวัฒนธรรมที่เผยแผ่ความงดงาม และเอกลักษณ์ของความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกอย่างแท้จริง ลอยกระทง is when we send our wishes floating away ลอยกระทงคือการที่เราส่งความปรารถนาดีให้ล่องลอยไป ขอบคุณครับ